สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ ผมดรพรนะครับ ผมเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทประกันชีวิต ซึ่งเป็นบริษัทมหาชนแห่งหนึ่งครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำโอกาสในการเป็นเจ้าของธุรกิจสำหรับทุกท่านที่ยังทำงานประจำอยู่เหมือนผมในขณะนี้ครับ หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมวันนี้ผมมีงานประจำทำที่ดี และมีรายได้มากกว่า หนึ่งล้านบาทต่อเดือน แต่ทำไมผมถึงต้องมาทำธุรกิจเสริมเพิ่มขึ้นอีกล่ะครับ ครับทุกท่านครับ รายได้เดือนละล้านบาทอาจจะมากครับ แต่ผมก็ยังมีความฝันอีกหลายอย่างที่ต้องการไปให้ถึงครับ และเมื่อโอกาสทางธุรกิจที่ผมมองเห็นว่าน่าจะทำเงินได้อย่างมหาศาล และไม่เบียดบังเวลาการทำงานประจำของผมเลย ผมจะพลาดได้ยังไงล่ะครับ โอกาสมาถึงต่อหน้า ถ้าเราไม่คว้ามันก็จะหลุดลอยไปเห็นด้วยไหมครับ และเวลานี้ผมก็กำลังแนะนำโอกาสทางธุรกิจนี้ให้กับท่านด้วยเช่นกันครับ ทุกท่านครับ โอกาสทางธุรกิจที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้นะครับ คือการเข้าร่วมเป็นเจ้าของธุรกิจห้างสรรพสินค้าออนไลน์ขนาดใหญ่ที่มีสินค้าวางจำหน่ายกว่า หนึ่งหมื่น รายการครับ ซึ่งธุรกิจนี้นะครับจะทำเงินให้ทุกท่านทุกๆวันหลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้านเลยทีเดียวครับ และการลงทุนก็ลงทุนเพียงแค่หลักพันครับ ลงทุนเพียงครั้งเดียวครับ แต่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจไปตลอดชีวิต มาดูลักษณะของธุรกิจกันนะครับ ทุกท่านครับ ท่านรู้จักกับ Lazada Shopee eBay Amazon หรือ Alibaba นะครับ ซึ่งชื่อเหล่านี้นะครับ เป็นแพลตฟอร์ม อีคอมเมิร์ซขนาดใหญ่ที่ขายสินค้าทางออนไลน์ที่คนทั่วโลกรู้จักกันเป็นอย่างดีครับ การตลาดอีคอมเมิร์ซหรือการตลาดทางออนไลน์บนแอปพลิเคชันมีมากว่า สิบ ปีแล้วครับ บริษัทดังๆเหล่านี้นะครับเขาดีลสินค้าจากโรงงานผู้ผลิตมาวางขายบนแอปพลิเคชันของเขา และเพื่อให้คนทั่วโลกได้รู้จักกับแพลตฟอร์มของเขานะครับ เขาได้ทุ่มงบในการโฆษณาอย่างมหาศาลครับ เป็นล้านล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวครับ ให้กับบริษัทสื่อโฆษณาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และสถานีโทรทัศน์ทั่วโลกครับ เพื่อให้คนได้เห็นและเข้ามาซื้อสินค้าบนแอปพลิเคชันของเขา คนที่สั่งซื้อก็จะได้รับสินค้าที่สั่งซื้อไป โดยมีบริษัทขนส่งหรือเคอรี่เป็นผู้จัดส่งให้ครับ ธุรกิจแบบนี้นะครับบูมมากๆในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานี้ครับ และจะบูมขึ้นอีกเรื่อยๆในอนาคตครับ เพราะว่าตอนนี้พฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับ เริ่มเคยชินกับการสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์มากขึ้นเรื่อยๆครับ ส่งผลทำให้ผู้ผลิตสินค้าขายสินค้าได้มากขึ้น เจ้าของบริษัทแอปพลิเคชันร่ำรวยติดอันดับโลก บริษัทโฆษณาและบริษัทขนส่งมีรายได้มหาศาลครับ สามสี่ ธุรกิจนี้ร่ำรวยกันใหญ่ในการมาของธุรกิจบนออนไลน์ครับ แต่ทุกท่านครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ คนที่ไม่เคยได้เงินจากการซื้อขายสินค้าบนออนไลน์เลยสักบาทเดียวก็คือ คนซื้อหรือลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้านั่นเองครับ ถ้าจะถามว่าคนซื้อของจะได้เงินกับเขาบ้างไหม ก็คงตอบว่าไม่ได้ครับ จะได้ได้ยังไงล่ะครับเพราะซื้อของก็ต้องได้ของสิครับจริงไหมครับถ้าอยากได้เงินก็ต้องมาขายของสิครับเห็นด้วยไหมครับ ทุกท่านครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงเคยคิดอยากจะมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตนเองนะครับเคยอยากจะเปิดร้านค้าออนไลน์ขายสินค้าผ่านออนไลน์เป็นของตัวเองจริงไหมครับ เพราะพวกเราก็มีฝันงานประจำตอบโจทย์ความฝันของเราไม่ได้จึงต้องทำธุรกิจส่วนตัวกันบ้างใช่ไหมครับ แต่ทุกท่านครับเนื่องจากเรายังทำงานประจำกันอยู่ครับ จะให้ไปลงทุนเปิดธุรกิจอย่างอื่นก็คงไม่มีเวลาไปดูแลได้เต็มที่และที่สำคัญการลงทุนทำธุรกิจส่วนตัวก็มีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้เราทำได้ยากครับเช่นเงินลงทุนประสบการณ์สถานที่ทำเลและที่สำคัญครับก็คือเรื่องของเวลาใช่ไหมครับ เพราะเราทุกคนก็ยังทำงานประจำกันอยู่ใช่ไหมครับจะให้ลาออกจากงานประจำมาทำธุรกิจเต็มตัวเลยก็เสี่ยงเกินไปครับเพราะพวกเราทุกคนยังมีภาระมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องรับผิดชอบอีกหลายอย่าง ทำให้การมาเปิดธุรกิจส่วนตัวทำได้ไม่ง่ายนัก แต่เราก็ยังมีฝันกันอยู่ใช่ไหมครับและเราก็ยังต้องการไปให้ถึงฝันของเราให้ได้จริงไหมครับ ดังนั้นทางออกสำหรับพวกเราหลายๆคนที่ต้องการมีธุรกิจส่วนตัวก็คือการเปิดธุรกิจออนไลน์ขายสินค้าทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งก็สามารถทำนอกเวลางานได้ทำที่บ้านก็ได้ทำกลางคืนก็สะดวก หลายคนได้ลงมือทำแต่พอทำเข้าจริงๆนะครับก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดครับ ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะสินค้าอาจจะน้อยเกินไปหาซื้อสินค้าไม่ได้ต้องสต็อกสินค้าเป็นจำนวนมากทุนไม่มากพอ ต้องรับเงินเองต้องจัดส่งเองไม่รู้เรื่องลึกของธุรกิจออนไลน์ ยุ่งยากวุ่นวายสุดท้ายก็เลิกดีกว่าฝันสะดุดอีกแล้วใช่ไหมครับ แต่ทุกท่านครับวันนี้นะครับสำหรับทุกท่านที่ยังมีฝันอยู่โอกาสทางธุรกิจออนไลน์ที่ดีที่สุดสุดยอดที่สุดมาถึงเราแล้วครับ เราไม่ใช่แค่จะเป็นเจ้าของธุรกิจออนไลน์ธรรมดาธรรมดามีสินค้าไม่กี่ตัวทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ไม่ใช่แน่นอนครับผมกำลังพูดถึงการเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าออนไลน์ขนาดใหญ่ครับ ห้างสรรพสินค้าออนไลน์ที่มีสินค้าเป็นหมื่นๆรายการจากผู้ผลิตรายใหญ่ระดับโลกครับอยู่บนแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ที่ใช้เงินลงทุนมหาศาลในการพัฒนาและผู้บริหารแพลตฟอร์มโดยทีมงานมืออาชีพระดับโลกจากอาลีบาบาครับซึ่งมีแจ็คหม่าเป็นผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังโดยส่งแจ็คยีมือขวาของแจ็คหม่าในการบริหารอาลีบาบามานานถึง สิบสาม ปีครับให้มานั่งแท่นเป็น ซี อี โอ บริหารแพลตฟอร์มนี้ครับ และที่สำคัญนะครับแพลตฟอร์มนี้นะครับได้เปิดโอกาสให้กับพวกเราผู้บริโภคทั้งหลายที่เคยได้แต่ซื้อซื้อแล้วก็ไม่ได้เงินกับเขาเลยเนี่ยนะครับได้เข้ามาเป็นหุ้นส่วนเป็นเจ้าของรับส่วนแบ่งกำไรจากธุรกิจนี้ร่วมกันไปตลอดแพลตฟอร์มที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้นะครับก็คือแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ Fingo ครับ Fingo เป็นแอปพลิเคชันที่ถูกสร้างขึ้นมาและจดทะเบียนบริษัทในชื่อ Fingo ครับ บริหารงานโดยแจ็คยีมือขวาของแจ็คหม่า เปิดตัวปีแรกที่ฮ่องกง สิงคโปร์ และมาเลครับ มีผู้โหลดแอปไปใช้ช็อปกว่า ห้า ล้านคน และเพิ่งมาเปิดตัวในประเทศไทยเมื่อต้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่เองครับ ซึ่งเชื่อมั่นว่าแอปพลิเคชัน Fingo ในไทยจะบูมมากอย่างแน่นอนครับ Fingo ได้นำสินค้าจากผู้ผลิตรายใหญ่ของประเทศจีนกว่า หนึ่งหมื่น รายการ สินค้าได้รับการคัดเลือกพิเศษเกรด เอ จากเถาเป่า ทีมอล และแพลตฟอร์มการค้าคุณภาพอื่นๆ ซึ่งได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคทั่วโลกและรับประกันคุณภาพสินค้าทุกชิ้น ราคาไม่แพงเอามาวางบนแอปพลิเคชัน Fingo ครับ และการทำการตลาดของ Fingo นะครับ จะไม่มีการโฆษณาบนสื่อต่างๆใดๆทั้งสิ้นครับ แสดงว่าเขาไม่ได้จ่ายค่าโฆษณาเลยแม้แต่บาทเดียว แต่มีการนำเอานวัตกรรมทางด้านการตลาดที่ทันสมัยรูปแบบใหม่ มาประยุกต์ใช้สร้างฐานการตลาดที่มั่นคงและยั่งยืน เพื่อครองส่วนแบ่งการตลาดให้มากที่สุดในโลกและสูงที่สุดในโลกครับ การทำการตลาดของ Fingo นะครับ จะให้มีการโหลดแอปพลิเคชันช้อปปิ้ง Fingo ฟรีครับ เพื่อเข้ามาเป็นสมาชิก รับเงื่อนไขช็อปในราคาพิเศษ รับคูปองและส่วนลดโปรโมชั่นต่างๆมากมาย เมื่อมาช้อปปิ้งสินค้าที่ Fingo ครับ และ Fingo ก็ให้โอกาสแก่สมาชิกเหล่านี้ละครับ สามารถอัปเกรดตัวเองเป็นนักธุรกิจ หรือเป็นหุ้นส่วนกับ Fingo มาเป็นผู้โฆษณาและขยายตลาดช่วย Fingo ต่อไปครับ ซึ่งการโฆษณาเพื่อขยายตลาดให้ Fingo นั้นนะครับ ทาง Fingo ก็ได้สร้างเครื่องมือในการโฆษณาให้กับพวกเราเรียบร้อยแล้วครับ และใช้งานได้ง่ายมากๆครับ เพียงแค่กดแชร์ลิงก์ที่เขาสร้างไว้ให้ไปให้เพื่อนของเรา คนที่เรารู้จัก หรือเอาลิงก์ไปโปรโมตตามสื่อโฆษณาต่างๆ ให้คนเข้ามาเห็นมาโหลดแอปช้อปปิ้งไปใช้ฟรีๆ เพื่อช็อปซื้อสินค้าคุณภาพแต่ราคาถูก และหากมีสมาชิกที่สมัครเข้ามาฟรีเหล่านั้นนะครับ ต้องการที่จะเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับ Fingo ก็สามารถที่จะอัปเกรดตนเองให้ขึ้นมาเป็นหุ้นส่วนของ Fingo ได้เหมือนกับเราเลยครับ หากมีคนอัปเกรดขึ้นมาสักสิบคนขึ้นไป และมีการแชร์ธุรกิจต่อๆไปจากสิบเป็นร้อยจากร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านไม่มีที่สิ้นสุดครับ ก็จะกลายเป็นฐานลูกค้าฐานการตลาดที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืนที่สุด เพราะทุกคนได้รับประโยชน์ร่วมกันครับ และเมื่อสมาชิกทั่วไปและสมาชิกที่เป็นผู้ร่วมธุรกิจเข้ามาช้อปปิ้งผ่าน Fingo เมื่อไหร่ เราก็จะได้ส่วนแบ่งกำไร สิบถึงสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ไปตลอดชีวิตครับ ซึ่งเป็นรายได้ที่จะเกิดขึ้นทุกๆวันเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้นะครับในประเทศไทยนะครับ มีคนที่มีรายได้สูงถึงวันละ สี่หมื่น บาทแล้วนะครับ เรียกว่าลงทุนครั้งเดียวด้วยการซื้อสินค้า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพื่ออัปเกรดตนเองเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับ Fingo ไปตลอดชีวิตครับ ทุกท่านครับ การอัปเกรดเป็นหุ้นส่วนกับ Fingo นั้น นอกจากจะได้รับสินค้าตามที่สั่งซื้อมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้ว Fingo ก็ยังมอบคูปองส่วนลดให้เราไปช้อปปิ้งใน Fingo อีกมูลค่าถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ เรียกว่าเราจ่ายไป หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับสินค้าไปแล้วนะครับ ก็ยังได้รับคูปองคืนอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท เท่ากับไม่ได้จ่ายอะไรเลยนะครับ และที่ดีมากๆเลยนะครับ ที่ผมชอบมากๆก็คือ หุ้นส่วนทางธุรกิจที่เราลงทุนเพียงครั้งเดียว หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี้นะครับ เราจะได้เป็นหุ้นส่วนรับส่วนแบ่งกำไรไปตลอดชีวิตครับ และฐานลูกค้าที่เราสร้างขึ้นจากการแชร์ลิงก์ธุรกิจห้างสรรพสินค้าออนไลน์ Fingo ของเราที่ Fingo สร้างลิงก์ไว้ให้เรานะครับ ลูกค้าเหล่านี้จะเป็นลูกค้าของเราไปตลอดชีวิตครับ ทุกท่านครับสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจกับ Fingo นะครับ เป็นการเริ่มต้นธุรกิจแบบง่ายๆครับ เริ่มจากการสมัครเป็นสมาชิก Fingo ผ่านลิงก์ของผู้แนะนำ จากนั้นนะครับก็อัปเกรดนะครับเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับ Fingo ด้วยการเลือกซื้อสินค้าที่จัดไว้ให้เลือกซื้อเพื่ออัปเกรด เป็นหุ้นส่วนธุรกิจมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ท่านก็จะได้ลิงก์ห้างสรรพสินค้าออนไลน์ Fingo ของท่าน จากนั้นนะครับเมื่อท่านได้ลิงก์ห้างสรรพสินค้าออนไลน์ Fingo ของท่านแล้วนะครับ ท่านก็แชร์ลิงก์ไปให้เพื่อนๆหรือคนรู้จักนะครับวันละห้ารายสิบราย ไม่ต้องเบียดบังเวลาการทำงานประจำนะครับ แชร์ตอนไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้ และเมื่อมีคนเข้ามาร่วมกับเราเพียงสิบคนขึ้นไปเท่านั้นแหละครับ การขยายการเติบโตของธุรกิจแบบทวีคูณก็จะเกิดขึ้น จากสิบกลายเป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนเป็นล้านไม่มีที่สิ้นสุดครับ และถ้าสมาชิกหรือลูกค้าเหล่านี้เข้ามาซื้อสินค้าเมื่อไหร่นะครับ เราก็จะได้ส่วนแบ่งการตลาด สิบถึงสิบหก อ่า สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวตลอดไปครับ ทุกท่านครับ การขยายธุรกิจแบบนี้นะครับ เป็นการขยายธุรกิจแบบทวีคูณครับ เพราะทุกคนก็อยากขยายธุรกิจของตนเองทั้งนั้น เราไม่ได้ทำธุรกิจคนเดียว ไม่ได้ขยายธุรกิจของเราคนเดียวนะครับ แต่เป็นการใช้พลังทวีคูณในการขยายธุรกิจ จึงทำให้เติบโตอย่างรวดเร็วครับ ลงทุนน้อยเพียงครั้งเดียว แต่รับผลประโยชน์ไปตลอดชีวิตคุ้มมากๆครับ ไม่มีความเสี่ยงอะไรเลยครับ ทุกท่านครับ ธุรกิจนี้นะครับ ลงทุนเพียงครั้งเดียวครับ เพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ แต่ได้ธุรกิจที่สร้างรายได้ไปตลอดชีวิต ไม่มีการบังคับขาย ไม่มีการบังคับซื้อ ลงทุนครั้งเดียว เป็นเจ้าของธุรกิจไปตลอดชีวิตครับ และธุรกิจก็ทำง่ายๆนะครับ ใช้มือถือเครื่องเดียวในการขยายธุรกิจ แค่แชร์ลิงก์ไม่ต้องมีความรู้เกี่ยวกับออนไลน์ ไม่ต้องมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจออนไลน์ ไม่ต้องมีสต็อกสินค้า ไม่ต้องจัดส่ง สินค้าทุกชิ้น Fingo รับเงินเอง จัดส่งเอง รับประกันเองทั้งสิ้นครับ หน้าที่ของเราเราเพียงขยายฐานการตลาดของเราสร้างฐานลูกค้าของเราให้มากที่สุดเท่านั้นครับก็สามารถสร้างรายได้จากการขายสินค้าผ่านห้างสรรพสินค้า Fingo ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและเป็นธุรกิจของเราไปชั่วชีวิตเลยครับ มาร่วมกันนะครับสร้างงานสร้างอาชีพที่ดีๆรวยๆให้กับคนไทยเราทุกคนขอเชิญทุกท่านสมัครผ่านลิงก์ที่ผมให้ไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับและเข้าร่วมกลุ่มไลน์เพื่อเรียนรู้พัฒนาและขยายธุรกิจร่วมกันต่อไปครับ